สวัสดีครับ สมรุตมิตซูมิตซูสมรุตครับ วันนี้ผมจะพามาดูตัว All New Mitsubishi Triton ตัว Single Cab ออโต้ยกสูงนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถของทีมงานผมเองที่กำลังจะไปส่งมอบที่จังหวัดพังงานะครับพรุ่งนี้จะส่งขึ้นรถสไลด์ไป ลูกค้าท่านนี้ใช้งานในสวน สวนปาล์มสวนยางเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องการรถที่สามารถลุยเข้าทาง ทุรกันดารทางที่เป็นโคลนเป็นลูกรังอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคันนี้มีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรให้ลูกค้า เพื่อเอาไว้ใช้งานบรรทุกพืชผลทางการเกษตร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ามาที่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ยกสูง สีเทาดำเป็นสียอดฮิตของตัวไททันเลย ขายดีมากครับสีนี้ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัว กันชนเหล็กเสริมนะครับของ ที ดับเบิลยู ไอ ไป นะครับ ตัวนี้ ด้านหน้า นะครับ แล้วก็สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือในส่วนด้านข้างก็จะเป็นตัวคิ้วล้อ ตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มความสวยงาม นะครับ ให้รถมันดูดุดันมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยาง เอ ที นะครับของ ดีเซนติไทขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ก็ใส่แล้วสวยลงตัวนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง ทางลูกรังแล้วก็ทางเรียบนะครับ เพราะว่าเป็นยาง เอ ที All Terrain นะครับ ด้านข้างมาพร้อมกับตัวบันไดข้างเหล็ก นะครับ แบบตะแกรงตัวนี้ก็นอกจากจะใช้เหยียบ เอาไว้ขึ้นภายในห้องโดยสารรถสามารถเหยียบเพื่อขึ้นของ กระบะท้ายได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันสามารถกันเศษหินเศษ ดินเศษโคลนนะครับ จากล้อเนี่ยเวลามันปั่นจะได้ไม่ขึ้นมาโดนตัวถังรถนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากสำหรับ ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับ ก็คือตัวคอกเหล็กตัวนี้เป็นคอกเหล็กเสมอเก่งนะครับ เหล็กพ่นสีดำนะครับ ตัวเหล็กหนาสองนิ้วนะครับ แล้วก็ พ่นสีดำอบสีด้วยอุณหภูมิสองร้อยองศา สีติดทนนานไม่เป็นสนิมแน่นอนครับตัวนี้นะครับอ่าด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ ตัวนี้จากโรงงานมาจะไม่มีกันชนมาให้นะครับ เราก็มาติดตั้งเพิ่มให้เป็นกันชนเหล็กหนาสองนิ้ว นะครับ มาพร้อมกับตัว ตะขอ สีแดงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เอาไว้ลากจูงได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ไฟถอยหลังเพิ่มนะครับ จากตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นสว่างมากครับ ผมลองแล้วเป็น แอล อี ดี แล้วก็ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว ชุดหัวบอลเอาไว้สำหรับลากจูงได้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์ สีแดงก็มีมาให้ทั้งซ้ายขวา ไฟถอยแบบ แอล อี ดี เพิ่มมาให้ทั้งซ้ายขวา สว่างจริงตัวนี้ ถอย ถอยกลางคืนนี่เห็นหมดนะครับ ตัวนี้ สวยลงตัวแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับลูกค้าแนวเกษตรเอาไว้ใช้ทำงานนะครับ ตัวนี้ กับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ลูกค้าใช้เงินดาวน์ออกรถเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ลูกค้าจะได้ไปตามเซตนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นชุดเหล็กต่างๆนะครับ กันชนหน้าเสริม กันชนเหล็กบันไดข้าง รวมไปถึงคอกหลังด้วยนะครับอ่ายังมีตัวล้อแม็กกับยางออฟโรดด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถทักคอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน แล้วก็มาติดตามกันดูนะครับ คลิปต่อไปเราจะมารีวิวรุ่นไหนกับโปรโมชั่นคุ้มค่าแบบนี้อีก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ